ครับ ก็จะพามาดูรถที่ร้านนะฮะ สองคันนี้ก็จะเป็น Toyota รุ่น 5 ทั้งคู่นะครับ รุ่น 5 ทั้งคู่ 5FG 20 นะฮะ 5FG 20 ราคาขายอยู่ที่ 325,000 บาท นะฮะคันนี้ก็จะได้บุ้งกีนะฮะ ยางตามนี้แต่ยางหลังเนี่ย ยางหลังที่หมดดอกเนี่ย เราสามารถสลับกับคันอื่นให้ยางที่มีดอกมีเปอร์พูดง่ายยางเปอร์เซ็นต์นะฮะยางเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางเปอร์เซ็นต์ใช้งานได้เลยนะฮะมีบุ้งกีให้นะครับ มีบุ้งกีให้นะครับ ส่วนเจ้าคันนี้ก็จะเป็น Toyota รุ่น 5 นะครับ 5FD 25 ความสามารถในการยกต่างกัน 500 โล 20 คือ 2 ตันนะฮะ 20 คือ 2 ตัน 25 คือ 2.5 ตันหรือ 2,500 กิโลกรัมนะครับ ต่างกันแล้ว แล้วก็ที่ถามกันว่าเครื่องยนต์ดีเซลกับเครื่องยนต์เบนซินต่างกันอย่างไรนะฮะเครื่องยนต์เบนซิน นะตัวนู้นมันจะเป็นเครื่องแค่ 1,500 ซีซีนะครับ 1,500 ซีซีนะฮะ นี่นะฮะ Toyota 5K นะครับ Toyota 5K เขาเรียก 5K นะ 1,500 ซีซีเครื่องยนต์เบนซิน นะฮะจุดที่มันจะชำรุดเสียหายหรือหมดบกพร่องเนี่ยมันจะมีพวกนี้ นะพวกหัวเทียนสายหัวเทียนแล้วก็เปียกน้ำพวกนี้นะฮะหนึ่งละกำลังต่างกันสอง เรามาพูดถึงกันนี้ก่อน ส่วนเจ้าเครื่องยนต์ของ 25 ดีเซลมันจะได้เครื่องยนต์ Toyota 1Z นะฮะตัวนี้ 3,490 ซีซี 95 ซีซีตามภาษารถยนต์เขาจะตีเป็น 3,500 ซีซีไปเลย เห็นไหมฮะสองคันนี้ต่างกัน 500 1,000 ซีซีแล้วแถมระบบเชื้อเพลิงก็ต่างกันคือเบนซินน่ะ เบนซินมีหัวเทียนมีคาบูนะฮะส่วนปั๊ม ส่วนดีเซลมันก็จะมีปั๊มโซล่าเราพูดง่ายว่ามีไฟไปเลี้ยงปั๊มโซล่าเพื่อจะให้มันจ่ายน้ำมันจากถังโซล่าเข้าโซล่าได้เนี่ยมีตัวอัดน้ำมันจาก เขาเรียกอะไรกองโซล่าตัว feed เนี่ยเข้าไปเนี่ยไปรอเนี่ยมันจะใช้แรงเหวี่ยงแรงดูดของเครื่องยนต์เนี่ยดูดน้ำมันเข้าไปเผาไหม้เลย นะการเผาไหม้ก็มันคือการอัดอากาศให้ร้อนแล้วก็ฉีดน้ำมันเป็นฝอยละอองมันก็จะแบบว่าบึ้มบัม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 ตามรอบมาแล้วส่วน เจ้าเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยนะฮะมันจะจุดระเบิดโดยการ ดูดน้ำมันผ่าน กรองผ่านปั๊ม AC นะฮะ ไปหาคาร์บูเรเตอร์ เจ้าคาร์บูเรเตอร์มันก็จะมีเขาเรียกอะไรนมหนูเล็กๆ orifice เล็กๆเพื่อจะ ทำให้น้ำมันเป็นละอองนะเป็นละออง โดยอาศัยความเร็วในการดูดของเครื่องยนต์รอบในการดูดของเครื่องยนต์ ไม่มีการฉีดไม่มีการอัดเพียงแต่ว่า มันจะผ่านคอคอดก็เรียกคอคอดเวนจูรี่นะฮะแล้วก็จะมีความร้อนจากน้ำเนี่ย ไปทำให้น้ำมันเป็นมีไอร้อนนะครับไม่เป็นพูดง่ายๆไม่เป็นน้ำแข็งเวลามันวิ่งด้วยความเร็วสูงๆเนี่ย เมื่อน้ำมันเข้าไปที่เครื่องแล้วนะเมื่อน้ำมันเข้าไปที่เครื่องแล้วก็จะมีหัวเทียนนะฮะหัวเทียนเป็นตัวก่อประกายไฟ นะก่อประกายไฟแป๊บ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 ตามรอบที่มันจ่ายนะตามรอบที่มันจ่าย ตามรอบที่มันจ่ายแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บสามแป๊บสี่แป๊บสองไฟกระโดดตามรอบเครื่องส่วนเจ้าของดีเซลเนี่ยฮะ มันก็ฉีดตามจังหวะ firing order เหมือนกันนะครับ1342เหมือนกัน แต่ มันจะฉีดน้ำมันไม่ได้ฉีดลูกไฟ นะฮะต่างกันคือนี่ดูดอากาศล้วนๆเข้าเครื่อง นะอัดอากาศให้ร้อนให้เหลือเล็กๆ แล้วฉีดน้ำมันเข้าไปจังหวะที่หัวลูกสูบขึ้นสูงสุด ต่างกันตรงนี้คือตัวนี้ก็ จะอัดอากาศให้เหลือปริมาตรน้อยๆเหลือ มีความร้อนนะครับพออัดจากมากๆเหลือน้อยมันจะมีความร้อนเหมือนเราสูบยางจักรยานเห็นไหมฮะ พอตัวอัดจักรยานจะมีความร้อนนะฮะเช่นกันคล้ายๆกัน แล้วมันก็จะ อากาศซึ่งดูดผ่านมาเนี่ยผสมกับน้ำมันพร้อมตัวนี้พูดง่ายเขาสบายเขาเรียก mixer นะพูดง่าย mixer เอาอากาศส่วนหนึ่งน้ำมันส่วนหนึ่งดูดเข้ามาในเครื่อง อัดให้ร้อนจุดไฟด้วยหัวเทียนพุ่มนะแล้วจนระเบิด คราวนี้ดีเซลต่างกับเบนซินยังไงคือดีเซลเนี่ยไอ้พวกนี้มันโดนน้ำโดนผ้าโดนอะไรเนี่ยมันไม่มีผล นะเพราะมันไม่มีระบบไฟฟ้านะครับส่วนเจ้าเบนซินเนี่ยนะฮะ ถอดออกมามันถอดได้นะไอ้นู้นเป็นแป๊บเหล็กอันนี้เป็นยาง นะเป็นยางหลุดได้เปื่อยได้นิ่มได้ นะฮะมันก็จะมีผลต่อการใช้งานของเราเวลาเราซื้อไปใช้นะฮะ ถ้าเราพอ มีงบเราก็เลือกดีเซลถ้าเรางบน้อยเราก็เลือกเบนซินราคาต่างกันตัวนี้ 320,000ตัวนี้ 395 75,000นะฮะต่างกัน 75,000ตันยกได้2 ตันครึ่งอันนี้2 ตันนะฮะเจ้าตัวนี้ 2.5 ตันเห็นไหมฮะ ต่างกันเยอะเลยนะฮะแต่ราคาคือ ช่วงหลังๆเนี่ย ญี่ปุ่นมันก็ อัพราคาตามภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าของน้อยราคาก็ต้องสูง demand เยอะ นะฮะ demand เยอะความต้องการเยอะ supply น้อยก็คือรถยนต์ในตลาดน้อยมันก็แพงไปตามเรื่องตามราวของมัน นะฮะมันเหมือน ไม่ต้องรถโฟล์คลิฟต์ครับถ่านนะถ่านหุงข้าวเราครับถ้าไม่มีแก๊สนะต้องซื้อถ่านมาปิ้งย่างมาหุงข้าวกันเนี่ย ถ่านก็แพงนะฮะอย่าว่าแต่โฟล์คลิฟต์เลยถ่านก็แพงเช่นกันฮะเช่นกัน นะฮะ คร่าวๆแล้วนะครับว่าต่างกันยังไงระหว่างดีเซลกับเบนซินเบนซิน จุดที่มันจะจุกจิกจุดที่มันต้องดูแลนะฮะแล้วถามว่าทำไม เครื่องรถเก๋งทำไมไม่ใช้ ดีเซลล่ะฮะท่านคิดว่าดีเซลมันดีกว่าเบนซิน ไม่เลยนะครับพวก จุดที่มันจะ ชำรุดบกพร่องได้คือพวกซีลยางพวกนี้ ของเบนซินมันจะมีตัวครอบนะฮะมีตัวครอบกันเปียกน้ำหรือแล้วก็พวกนี้มันจะมีตัวครอบตัวกันน้ำกันอะไรอย่างดีนะฮะแต่ของรถพวกนี้ก็คือ ด้วย การใช้งานที่ไม่ได้พูดง่ายว่าไม่ได้ พิถีพิถันในการดูแลมากมายเท่าไหร่มันก็จึงเกิดปัญหากับผู้ใช้ในระยะยาวมันมีน้ำมัน มันมีไฟในแบตเตอรี่มันก็สตาร์ทติดเหมือนกันครับ เห็นไหมฮะ มันก็ใช้ของมันได้ตราบชั่วฟ้าดินสลายเช่นกันนะถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนหัวเทียน เป่าทุนเป่ากรองอากาศถ่ายน้ำมัน ต่างๆดูน้ำในหม้อน้ำดูอะไรต่างๆมันก็ใช้ของมันได้นะครับ มันจะต่างกันตรงที่ว่าเราไม่ดูแลมันเลยไม่เคยเปิดฝากระโปรงเลยสักครั้งหนึ่งในชีวิตการซื้อรถของเราแต่ถ้าดีเซลเนี่ยนะฮะ ดีเซลมันจะต่างตรงที่ว่า พวกนี้มันจะเป็นแป๊บเหล็กละ แป๊บเหล็ก มันไม่สามารถหลุดได้มันมีไฟมาเลี้ยงปั๊มโซล่ามันมีไฟไปเลี้ยง มอเตอร์สตาร์ทเพื่อฉุดเครื่องให้ติดจังหวะแรกมันก็ติดแล้ว นะฮะ บวกกับพละกำลังมันเยอะกว่ามันก็ใช้งานดีกว่าเบนซิน 1,500 ซีซีกับ 1,500 ซีซีนะฮะ รถแทรกเตอร์กับรถไถ ไถนาเงี้ยประมาณนี้ครับ นะอารมณ์ประมาณนี้ โอเคนะครับเราเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับว่าเบนซินต่างกับดีเซลอย่างไร นะฮะ ขึ้นอยู่กับงบประมาณที่พี่ๆเลือกครับ สินค้า มีเงินนิดเพิ่มงบหน่อยก็เอาสวยๆไปใช้ ประหยัดนิดเพิ่งเริ่มต้นไม่อยากเป็นหนี้เป็นสินไม่อยาก ทุนจมเยอะๆก็เอาเบนซินไปใช้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสนใจมองหาก็ปรึกษาเรานะครับ 086-1233807 นะครับติดต่อคุณยุพินขอบคุณครับ